สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ย ผมก็ขอคนละ1ไลค์ถือซะว่าเป็นการ donate ให้ผมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมีถึง 89% เลยนะครับ ที่ดูช่องผมอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครกดไลค์กดติดตามให้ผมแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำอะไร เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Chicken Store บริการขายไก่ตาราคาเริ่มต้นหลักสิบสูงสุดเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น มีบริการกด game pass ในอีกหลายๆ map สนใจเนี่ยลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่ผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จัก NPC ในเกาะใหม่กันนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีใครเป็นแบบผมบ้างหรือเปล่านะ ก็คือเวลาเห็น NPC หน้าตาแปลกๆเนี่ยผมไม่กล้าคุยนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าคุยไปแล้วเนี่ย ของในตัวผมมันจะหาย หรือว่าคุยไปแล้วเนี่ยอะไรมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่เป็นแบบเดียวกับผมเนาะว่าแบบไม่รู้ว่า NPC แต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไม่กล้าคุยกับมันนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับ NPC ทั้งหมดเลยนะครับ ในเกาะใหม่นี่ที่เป็นเกาะคริสต์มาสอันนี้เลย โอเค เราก็มาเริ่มกันที่หน้าเกาะเลยนะครับ หน้าเกาะเนี่ยเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับ NPC ตัวนี้ครับ NPC ตัวนี้ทำอะไรได้ครับ NPC ตัวนี้เนี่ยจะสามารถขายไอเทม 3 อย่างให้กับเราได้ครับ คือมันจะมีไอเทมชิ้นแรกนะครับ นี่เลย จะเป็นหมวกเอลนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2นะครับ จะเป็นหมวกซานต้า แล้วก็ชิ้นที่3นะครับ ก็จะเป็นเรือนั่นเอง ไออันนี้เนี่ยใช้เงินอะไรในการซื้อครับ ก็คือใช้ candy ครับ candy อันนี้เลยครับทุกคน ก็คือ candy อันนี้เนี่ยสามารถหาได้จากมอนทุกตัวในเกมเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเสกเรือให้ดู แล้วก็เรือของซานต้าเนี่ยมันเปลี่ยนโมเดลแล้วนะครับ โคตรเท่บอกเลย คือ ผมเห็นตอนแรกผมยังแบบ เอ้ย มันเปลี่ยนโมเดลด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะครับ นี่ครับทุกคนครับสำหรับโมเดลใหม่ของเรือซานต้า โคตรสวยครับ แต่ผมมองว่ามัน เหมือนด้วงโมชิคิงเลยนะ ใครรู้จักด้วงโมชิคิงบ้างครับ ไอ้ด้วงที่มันคาบุโตะอ่ะมาไรเดอร์คาบุโตะอ่ะ <laughs> เนี่ยผมมองว่าอันนี้เป็นขามันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเข่ามันเนาะ แล้วก็ตัวสีแดงๆด้วยนะครับ ดูดิ มองไกลๆนี่คาบุโตะชัดๆ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโมเดลใหม่ โอเค สำหรับ NPC ตัวนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือมีไอเทมขายให้กับเรานั่นเอง แล้วก็สำหรับ NPC ตัวต่อไปนะครับ นี่เลยครับ Magic Elf Magic Elf ทำอะไรได้ครับ NPC ตัวนี้นะครับสามารถขายคูณ 2 ให้กับเราได้ครับ สามารถรี stat ได้ครับ แล้วก็สามารถรีเผ่าได้นั่นเองเนาะสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นคูณ 2 ครับ ราคาอยู่ที่ 50 candy นะครับ คูณ 2 15 นาทีเนาะ แล้วก็รี stat นะครับ รี stat เนี่ยจะอยู่อันที่ 2 ครับ รี stat นะครับใช้ 75 candy ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นรีเผ่าครับ รีเผ่าเนี่ยใช้ 100 candy ในการรีเผ่านั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ NPC ตัวนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ NPC ตัวต่อไปก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ไอตัวเหลืองตัวนี้เลย ไอตัวเหลืองใส่หมวกเขียวเนี่ยนะครับ มันมีชื่อว่าอะไรอะ อะไรอะ Greedy หรอ Greedy Elf โอเค ตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้ครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอา candy ไปทำอะไรนะครับ ก็สามารถเอามาแลก fragment ได้นะครับ นี่ 200 fragment นะครับ ใช้ 50 candy ครับ ต่อไปก็จะเป็น 500 ครับ 500 เนี่ยใช้ 100 candy เนาะ ประมาณนี้เลยครับสำหรับ NPC ตัวนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้ ส่วน NPC ในเกาะนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วย ไอตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีแต่โลก 3 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าโลก 3 เนี่ยมันมี monster ด้วย แต่โลกอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมี monster หรือเปล่าเนาะ แต่ก็ไอตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ถ้าเป็นโลก 3 ก็แค่รับ quest แล้วก็มาฟาร์มเลเวลกับไอพวกนี้เท่านั้นเองครับ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร ถ้าคุยกับมันใช่ไหม Candy Pirate นะครับ ก็น่าจะตัวฝั่งนี้เนาะ ใช่ครับ ถ้าใคร 425 แล้วนะครับ ก็ไปฟาร์มกับ Snow Demon นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ก็สำหรับ NPC ในอีเวนต์นี้เนี่ย ก็จะมีหลักๆเนี่ยแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ สรุปกันนิดนึงนะครับ ตัวแรกครับ ขายหมวกกับเรือครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ หน้าตาแบบนี้เนี่ย ขายคูณ2 ขายรีเผานะครับ แล้วก็ขายรี stat เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเอา candy มาแลกเป็นเงินม่วงนะครับ ก็คือ fragment นั่นเองเนาะทุกคนครับ โอเค ก็ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณนี้เลยครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปละครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。